สิบปีเลยนะ รู้สึกว่าคนรอบข้างบอกว่า โอ้โห ป้าไม่เรียกป้าแล้วเรียกพี่เออเยอะ ชื่อป้าหนูเนาะอยากทำตาเพราะทำจมูกโอเคไปแล้วอะทำตาก็ต้องสวยอะคุณหมอเก่งอะชอบคุณหมอหมอทำสวยหมดเลยอะมีเพื่อนแนะนำว่าทำแล้วดีหมดทุกคนอะดีสวยอะอยากเด็กหน่อยอะ <laughs> คุณหมอให้ความแนะนำดีก็ให้ทำระดับกลางจ้ะแล้วแต่คุณหมออะเพราะคุณหมอจะเลือกดีกว่าเราเลือกไม่ตื่นเต้นนะคะมั่นใจและคุณที่นี่เยอะคุ้นน่ะ <laughs> ชอบที่นี่แล้วอะ <laughs> แล้วก็ต่อไปจะอยากจะฉีดใส่ไขมันเข้าหน้าเพราะมั่นใจคุณหมออยากทำหมดทั้งตัวแหละ <laughs> ดูดีอ่ะหางตาไม่ตกสวยอ่ะคือชอบทำให้มันขึ้นแบบหนากว่าที่เขาทำอ่ะเขาทำแค่หนเดียวปีเดียวก็ตาตกแต่ของเราตาไม่ตก ดูดีดูชัดเจนก็ขอเบอร์กันเยอะก้าวเข้ามาเลยเนาะมาทำตากันสวยๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ล้างตาได้แล้วอ่ะเด็กสิ <laughs> สิบปีเลยนะรู้สึกว่าคนรอบข้างบอกว่าโอ้โหป้าไม่เรียกป้าแล้วเรียกพี่เยอะ <laughs> จากที่ว่าแล้วไม่สวยอ่ะ แล้วเรียกป้าเรียกพี่กันเลยแล้วจำไม่ได้เลยนะออกไปก็เขาหน้ามันมันใช่แต่ว่ามันมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะแลดูดีสวยขึ้นน่ะใน TikTok ยังบอกเลยว่าจำจำป้าไม่ได้เลยก็ว่าเกือบพันคนแหละใน TikTok สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เลยยุบเลยตาก็จะเลหน่อยหมอยกระดับตาขึ้นมาเท่ากันหมดเลยตอนแรกกังวลว่าเอ๊ะเป็นซอยเย็บๆอ่ะ พอตอนนี้โอ้โหโอมาเลยเนียนสวยอยากให้เขารู้ว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันทันสมัยน่าจะเข้ามาทำไม่น่ากลัวหรอกทำเถอะทำให้ความมั่นใจตัวเองสวยดูดีเดินไปไหนไม่อายใครด้วยนะหันมองเลยยิ้มได้เมื่อก่อนอุ๊ยหลบตาหน่อยตาตกไง <laughs> อันนี้ดูดีสวยคำกับคุณหมอชัดแจ๋วค่ะเอาไปเลยพันคะแนนค่ะร้อยไม่ได้พันค่ะ